ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ตอนนี้ใครคนนั้นคิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกคิดถึงแทบใจจะขาดเลย คิดถึงกังวล มันมีการทะเลาะกันตัดจบกันแตกหักกันไปอ่ะในความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัญหา มันเป็นการใช้คำพูดที่รุนแรง มันเป็นการยังฝังใจกับคำพูดที่มันทิ่มแทงใจกันอยู่ ถึงแม้ว่า ใครคนนี้นะคะจะคิดถึงมากแต่ คุณกับเขาอ่ะ ก็ได้ เหมือนมีการ เขาคิดว่าเขาบางทีเขาอาจจะคิดและกังวลได้ว่าเขาคือความที่คุณเป็นคนที่แบบว่า คุณเล่นกับความรู้สึกเขาอยู่หรือเปล่าด้วยก็ได้นะคะณตอนนี้นะ ใครคนนั้นอาจจะคิดว่าคุณเล่นกับความรู้สึกเขาอยู่ไหม คือเพราะว่าเหมือนกับคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เหมือนกับรู้ใจเขาทุกอย่างเป็นคนที่ฉลาด ในความห่างไกลกันหรือว่าคุณมีการแบบ เคย พยายามที่จะอยู่ด้วยกันพยายามที่จะอยู่เคียงข้างกันเขาคิดถึงคุณอยู่อะค่ะเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ มันมีประเด็นปัญหาเยอะแยะมากมายในชีวิตของคุณมันอาจจะมีตัวเลือกตัวช้อยเข้ามามันอาจจะเป็นอุปสรรคใดๆใครคนนี้ที่ มีการ แตกหักกันไป move on กันไปไม่ทะเลาะไม่ได้คุยกันทะเลาะเบาะแว้งมีการด่าทอกันอะไรเงี้ยเขายังอยากที่จะ ติดต่อสื่อสารกับคุณมาอยู่เพียงแต่ว่าณตอนนี้คือขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปให้เวลามันเป็นเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เวลามันเยียวยาทุกอย่างให้มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถามว่าใครคนนี้เขายังรักยังแคร์คุณไหมยังรักยังแคร์อยู่ยังคิดถึงอยู่นะ ยังไม่ได้อยากปล่อยมือ แต่เขารู้ว่าคุณต้องการความชัดเจนความยุติธรรมหรือแม้ว่าเขาเองก็ยังอยากเรียกร้องที่จะได้รับความยุติธรรมเพราะว่าเหมือนกับว่าในความที่อาจจะมีประเด็นปัญหาการใช้คำพูดการใช้วาจาที่รุนแรงหรือการ แตกหักกันไปโดยที่อ่าโอเคเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้ผิดนะ ฉันไม่ได้ผิดนะ เราไม่ได้ผิดนะเธอว่าเรารุนแรงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้คือเขาก็แบบอาจจะยังน้อยใจอยู่ เขาก็อยากที่หรือไม่เขาก็อยากที่จะให้ความยุติธรรมกับคุณในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันว่าอ่ะโอเคถ้าเป็นในความสัมพันธ์ในครั้งเก่าก่อนเนี่ยคุณเนี่ยเป็นคนที่ให้มากกว่า ให้เขาอะให้ความรักความใส่ใจความดูแลความทะนุถนอมเขาในระยะเวลาที่มันผ่านมานะคุณอ่ะถ้าคุณเป็นคนที่ให้มากกว่า เขาก็อยากที่จะหาวิธีการหรือทำหรือให้ความยุติธรรมแก่ความสัมพันธ์นี้กับคุณให้มันทัดเทียมกันให้สมกับที่คุณรักเขาให้ศักดิ์ศรีคือเห็นคุณค่าเห็นความแบบ อยากจะให้ความชัดเจนอยากจะให้ความยุติธรรมอยากจะ ทำอะไรที่มันคู่ควรนะคะ เขาคิดถึงเขาอยากมาหาเขาอยากไปต่อเขาอยากส่งข้อความหาเนอะ เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีค่า และเขารู้สึกว่าคุณเป็นของขวัญล้ำค่าในชีวิตของเขา ใครคนนี้อยากจะอาจจะอยากแต่งงานกับคุณก็ได้ อยากจะมีเริ่มอยากจะเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกัน อยากใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง เป็นปึกแผ่นคือความคืออยากจะทำอะไรให้มันแบบชัดเจน มั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าก่อนหน้านี้อ่าโอเค มันไม่ได้มีสถานะ มันไม่ได้เป็นความชัดเจนในความสัมพันธ์ เขาก็อยากที่ทำให้มันชัดเจน อยากแต่งงาน อยากจะ คือทำให้รู้ให้เห็นนะเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ เขาก็ตัดสินใจเขามั่นใจแล้วนะว่าคุณนี่แหละคือคนที่คู่ควรกับความรักกับ กับกับความรักของเขากับการที่เขาจะตัดสินใจแบบทำทุกอย่างคือเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรเป็นคนที่แบบว่าควรค่ามีคุณค่ามากพอที่จะอยู่เคียงข้างชีวิตของเขาในชีวิตของเขา มันเป็นระยะเวลาเนิ่นนานแล้วเนอะที่เขาอะพิจารณาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาว่ามันจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันจะดีขึ้นไหมถ้าเราจะไปต่อกันหรือว่า เราจะไปยังไงกันต่อ พินิจพิจารณาอยู่ว่าในความสัมพันธ์นี้โอเคมันก็มีข้อดีข้อเสียของคนทั้งคู่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีแต่ใดๆแล้วเขารักคุณ เขายังอยากที่จะดูแลทนุถนอมคุณไม่คุณก็เขาที่มีความเป็นเด็กกว่าหรือเขาเป็นผู้ใหญ่แต่ อายุมากกว่าแต่นิสัยเด็กก็ได้แต่ว่าใดๆคือพวกคุณก็แบบ อยากรักและยังดูแลกันยังอยากที่จะมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะมันเป็นความรักที่มันเป็นว่า ความปรารถนาดีมันเป็นบุญก็ได้ที่ชักนำนำพาให้กับคนทั้งคู่ได้มาคู่กันแต่เพียงแค่ว่าอ่าโอเค คือด้วยความที่มีความแตกต่างอาจจะเป็นแตกต่างทางด้านอายุช่องช่วงวัยอะไรใดๆก็ตามมาทำให้เราทั้งคู่ให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีประเด็นปัญหากัน เขาอยากจะมีการวางแผน คืออยากอ่ะโอเคบางคนอาจจะอยากไปแบบหาบ้านสร้างบ้านที่จะมาอยู่ร่วมกันอะไรอย่างนี้ก็ได้วางแผนการสร้างบ้านต่อเติมบ้านอะไรเงี้ยเพื่อที่อยากจะรับคุณเข้าให้ไปอยู่ด้วยในชีวิตอ่าเป็นคือหรือมีการวางแผนที่อยากจะให้คืออนาคตของเขาเขาอยากจะมีคุณร่วมด้วยอยู่ในนั้นหรือบางคนก็เอาเรื่องราวของเราทั้งคู่เนี่ยของคุณทั้งคู่เนี่ยไปปรึกษาหมอดูอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งหรือคนที่กำลังที่อยาก มีมีลูกมีมีบางคนอยากจะมีลูกด้วยกันแต่อาจจะเอออ่ะโอเคไปวางแผนครอบครัวกันไปปรึกษาหมออะไรอย่างเหล่านี้ก็ได้อะไรอย่างนี้นะอือฮึ ผู้เชี่ยวชาญนะคะเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพลังงานของเดวิลมันไม่ใช่แค่ความรักเท่านั้นมันเป็นความพันธนาการทางด้านจิตใจร่างกายคุณมีความหลงใหลคลั่งไคล้ในซึ่งกันและกันมากๆเลยไม่ว่าคุณจะคบกันมานานแล้วหรือไม่นานก็ตามความรักของคุณมันยังดูตื่นเต้นมันยังดูแบบว่ามันหอมหวนมันรันจวนใจมันรู้สึกว่ามัน มันยังใหม่อยู่เสมออะค่ะ ความรักของคุณมันยังใหม่อยู่เสมอ เขาอะรอคอยนะ รอคอยที่จะ รอคอยโอกาส คือเขามองการไกล ใช่เขาเป็นนักวางแผน เขาอยากจะทำทุกอย่างให้มันให้มันเป็นไปตามรูปแบบ ที่คนอื่นเขาเป็นเป็นกันนั่นแหละค่ะว่าอ่าโอเค ครอบครัวมันต้องเป็นกันแบบนี้นะ ใด ๆ เขาก็อยากที่จะพัฒนาต่อให้มันแบบเจริญงอกงาม เขาอยากที่จะทำให้มันแบบ อยากจะทำให้มันดี แต่ว่าเขาเพียงแค่รอคอยวันเวลาและโอกาสเท่านั้นเอง ใครคนนี้เขาจะมาแก้ไขปัญหาในทุกๆอย่างทุกๆความสัมพันธ์ที่มันอ่าโอเค มันมีความขุ่นข้องหมองใจกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในรักซ้อน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะรู้สึกแต่ไม่พูด พูดน้อย อะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้ววันวันนี้ใครคนนั้นเขาตัดสินใจแล้วว่าคุณคือสิ่งที่มีค่าเป็นของขวัญอันล้ำค่าในชีวิตของเขา คุณคู่ควรกับความรักของเขา คุณคู่ควรกับการที่จะอยู่เคียงข้างเขา คุณเป็นรักแท้หรือคุณเป็นรักที่พรหมลิขิตลิขิตมาให้เราได้เจอกัน คุณเป็นของขวัญที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นำพามาให้เราได้เจอกัน ฉะนั้นแล้วในในความที่มันขุ่นข้องหมองใจกัน ในความที่มันเป็นประเด็นปัญหายืดเยื้อเรื้อรังเขาคนนี้ เมื่อตระหนักถึง ตระหนักรู้ถึงความพยายามถึงความเหนื่อยยากของคนทั้งคู่แล้วว่ากว่าจะมีวันนี้มันยากเย็นมากแค่ไหนมันผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคอะไรใดๆมาด้วยกันมากแล้ว จนมีวันนี้ มีทั้งสุขและทุกข์ครบวงจรเขาจะมาแก้ไขสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นในวันนี้ค่ะ รับเอาพลังงานบวกๆนะคะ สวัสดีค่ะ